นี่ค่ะทุกคน เมนูสำหรับการรอคอยของเรานะคะ นี่ค่ะ เปิดบ้าน YouTube หลังนี้ออกมานะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ รับประทานได้เลยค่ะ ไม่มีพิธีรีตองอะไรนะคะ นี่ค่ะเป็นไง นี่ก็เป็นน้ำพริกปลาทูน่านะคะ หรือป่นปลาทูน่านั่นเองนะคะ ผักก็จะมีนี่ค่ะผักกาดค่ะผักกาดแก้วหรือว่าผักสลัดของที่นี่แล้วก็นี่ค่ะ จะเป็นกระหล่ำพวงนะคะนี่ค่ะ แล้วก็เราจะมีนี่ค่ะนี่ค่ะ ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวของเรานะคะ กินกับเลยนะคะ เป็นไงคะบ้านนี้ก็นี่แหละค่ะ เมนูนี้ก็เมนูง่ายๆค่ะ กินได้ทุกคนนะคะ เมนูนี้ไม่ห่วงนะคะ ถ้าใครยังไม่มีเมนู กับข้าวเย็น หรือว่ากับข้าวเที่ยงกับข้าวเช้าของวันไหนๆนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ นี่ค่ะง่ายๆค่ะ กินง่ายๆแบบนี้ดีค่ะ เพราะว่าเราไปอยู่ที่ไหน เวลาไหนเมื่อไหร่เราก็กินได้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารฝรั่งหรือว่าอาหารชาติใดๆนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม อร่อยไหมเอ่ยน่าอร่อยเนาะนะทำเองพูดเองแล้วก็ชมเองนะคะ นี่ค่ะ ค่ะคลิปนี้นุกปุ้ยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ป้าๆ ย่าๆ ยายๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจนุกปุ้ยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ